สวัสดีค่ะ พบกับ Bravoauto แล้วก็พี่แจ้อีกเช่นเคยนะคะ เจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้ว คลิปนี้บอกว่าพิเศษอีกเหมือนเดิมเลย พี่แจ้จะพาเราไปรู้จักกับรุ่นอะไรคะ
คันนี้เป็น Range Rover Sport นะครับ
ค่ะ
R Dynamic นะครับ ชุดแต่งมาแบบว่าเต็มเลย
จัดเต็มอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ เต็มเลยนะครับ ตัวนี้จะออปชันจะมาเยอะเป็นพิเศษด้วยนะครับ
พิเศษอีกแล้วด้วยเช่นเดิม
นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
เบื้องต้นนะครับแนะนำก่อนตัวนี้ Minor Change สุดท้ายนะครับของ Land Rover Sport นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้เครื่องยนต์เป็น Plug-in Hybrid ครับ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ บวกกับระบบไฟฟ้ามอเตอร์ electric นะครับ
ค่ะ
เป็น 404 แรงม้าค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เฉพาะเครื่องอย่างเดียวเนี่ยให้กำลังแรงม้าถึง 300 ละนะครับ
300ค่ะ
บวกกับระบบไฟฟ้าอีก 104 เป็น 404 ครับนะครับ เป็นเครื่องที่เสถียรมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือคันนี้นะครับจะแต่งมาเป็นแบบ Blackpack นะครับ
เป็น backpack
ใช่สังเกตคือตัวอักษรนะครับ Range Rover ด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ คิ้วต่างๆนะครับ
ค่ะ
นะฮะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทำเป็นสีดำ
ทำเป็นสีดำก็คือ backpack เป็นชุดแต่ง
นะครับใช่ครับ
backpack นะคะ
ไฟหน้าเป็นพรีเมียม LED นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัวครอบนี้ก็จะเป็นขอบดำนะครับ ตัดเป็นสีเทาดำนะครับ ดูล้อนะครับล้อนะครับมาเป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ 21 นะครับ สีดำนะครับ แต่งล้อดำแม็กตัวน็อตก็เป็นสีดำแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวคาลิเปอร์เบรกเป็นสีแดงนะครับ
ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับนะฮะคราวนี้มาดูนะฮะตัวรถ นะครับ ติดตั้งบันไดไฟฟ้านะฮะพร้อมใช้งาน
ก็คือเปิดประตูรถบันไดจะเลื่อนออกมารับเราเลยค่ะพรีเมียมมาก
นะครับ เลื่อนออกมา ใช่ครับ ครับผมอ้าวคราวนี้มาดูนะครับ ตัวรถด้านหลังนะครับ จะมีสัญลักษณ์คำว่า Range Rover Sport นะครับ P400E
ๆค่ะ
นะครับ HSE ก็คือหมายความว่าเป็นตัว top line ของรุ่นนะครับ คิ้วสีดำเรียบร้อย ตัวหนังสือสีดำหมดนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัดดำให้เป็นสไตล์ backpack นะครับ มีความเป็นสปอร์ตมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาดูด้านในนะครับ
ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะคะมีระบบใช้เท้าเปิดได้ไหมคะคันนี้
ใช่ครับใช่ครับเป็นฮะเป็น
มีเหมือนกันค่ะ
gesture tailgate นะครับ
ค่ะ
มีสายชาร์จนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จที่สามารถไปเสียบกับเต้าปลั๊กที่บ้านได้เลยขอให้เป็นปลั๊กสามขานะครับสามารถเสียบได้เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช้เวลา 7 ชั่วโมง 15 นาที 1 คืนนะครับสำหรับการชาร์จ หรือเราจะใช้ wall box ก็ได้ wall box ก็เหลือแค่ 2 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้นเอง
ชาร์จหนึ่งครั้งนี้สามารถวิ่งได้ประมาณกี่กิโลเมตรคะ
ถ้าชาร์จถ้าไฟฟ้าเป็น EV ล้วนอย่างเดียวนะครับวิ่งได้
ค่ะ
40 กิโล นะครับจริงๆแล้วตัวเครื่องถูกออกแบบมาใช้ร่วมนะครับ
อ๋อ
จะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผม ด้านหลังก็สามารถที่จะปรับนะครับ เพิ่มหรือลดความสูงของด้านหลังได้ เวลาที่เราต้องการที่จะขนสัมภาระขึ้นหรือว่าอยากจะ
อ๋อ
นั่งเล่นด้านหลังนะครับเนี่ยเขาใส่เป็นผ้ายางแบบพรีเมียมมาแล้วของแท้ของ Range Rover เลยนะครับ มาพร้อมหมด
ให้มากับรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกันนะครับว่าอะไรบ้างที่แตกต่างกับตัวมาตรฐานทั่วไปในที่มีขายในประเทศนะครับ ตัวนี้จะมีความเป็นพิเศษจริงๆครับ
ได้เลย
หลายตัวหลายจุดเลย
พิเศษยังไงเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในนะคะคันนี้ภายในสวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะเดี๋ยวให้พี่แจ้อธิบายต่อเลยว่าภายในเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับคันนี้มาพร้อมออปชันที่ถือว่าค่อนข้างเต็มแล้วก็แน่นมากๆนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยตัวรถมี Adaptive Cruise Control นะครับ
ค่ะ
Lane Keeping นะครับมาพร้อมนะครับหน้าปัดด้านหลังก็เป็นดิจิตอลเต็มนะครับสามารถเปลี่ยน
ค่ะ
display ได้นะครับ แล้วก็มี Heads Up Display ด้วยนะครับเป็นโปรแกรมขึ้นที่กระจกนะครับ
อ๋อ
คราวนี้มาดู ระบบปฏิบัติการเป็น Dual Touch Screen นะครับคล่องแคล่วสามารถปรับมุม Angle ได้ ที่สำคัญที่สุดคันนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของปรับอุณหภูมิเบาะ
ปรับ
แล้วก็เบาะนวดนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 5 ฟังก์ชัน
เบาะนวดนี่คือสามารถนวดได้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ด้านข้างเลยไหมคะอ๋อนวดคู่เลยค่ะ
ใช่ครับจะเป็น2 เบาะด้านหน้านะครับมาเป็นฟังก์ชันแบบนี้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของไฟ
Ambient Light
ภายใน Ambient Light ด้วยนะครับเหมือนเดิมครับก็มาพร้อมระบบ
อ๋อ สวยงาม
Terrain Response นะครับ
ค่ะ
เป็น Terrain Response 2 นะครับ สามารถเลือกเป็นแบบ Automatic ได้ นะครับ หรือว่าเราจะเลือกฟังก์ชันตามที่เราใช้นิ้ว Touch Screen ได้เลยนะครับ ก็ถือว่ามาครบนะครับ ตัวรถ proof ระดับน้ำได้ถึง 85 เซนติเมตรนะครับพูดง่ายๆเป็นรถสปอร์ต SUV ที่ทรงพลังแล้วก็ไปได้ทุกพื้นที่จริงๆครับ
สเปคก็คือฟังก์ชันจัดเต็มออปชันให้แบบล้นๆเลยนะคะคันนี้เห็นบอกว่าหลังคานี่เป็นหลังคา panoramic ด้วยหรือเปล่าคะพี่แจ้
ใช่ครับ นะครับ
นี่เลย
หลังคานะครับ ในตัวมาตรฐานเนี่ยจะมาเป็น moonroof นะครับ แต่คันนี้จะมาเป็นซันรูฟเลย
ค่ะ ก็คือสามารถเปิดหลังคาแก้วได้ด้วย
เป็น sliding ใช่สามารถเปิดหลังคาแก้วได้ด้วยครับ
พิเศษสุดๆเลยจัดเต็มครบทุกอย่างที่เขาควรจะมีเลยค่ะค่ะมาต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหลังนะคะมีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่แจ้
ครับเรามาดูในเรื่องของหนังก่อนนะครับ
ค่ะ
หนังตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนังวินเซอร์ตัวท็อปนะครับ เราดูสังเกตได้จากการตัดเย็บนะครับ จะเป็น two-tone นะครับ เป็นสีน้ำตาลตัดดำนะครับตรงกลางนะครับ ให้ความละเอียดและก็เนื้อแน่นมาก
ใช่พอใส่รู้สึกว่าแบบเนื้อมันนุ่มละเอียดมากเลย
ๆใช่ครับคราวที่เบาะหลังนะครับ เบาะหลังเนี่ยสามารถที่จะ ปรับเอนได้2 step นะครับ โดยเป็น manual นะครับเป็นแบบ
อ๋อ
manual นะครับ ปรับเอนได้2 step ตัว Range Rover Sport เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของ ผู้ขับขี่เป็นหลักนะครับ ด้านหลังเนี่ยถือว่าแบบนี้พอประมาณถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
legroom ก็กว้างนะครับ
กว้างค่ะกว้าง
ครับผมนะฮะ
headroom ก็กว้างนั่งสบายเลยค่ะด้านหลังเครื่องเสียงคันนี้เป็นเครื่องเสียงของ
เครื่องเสียง Meridian ฮะนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นเครื่องเสียงติด
ค่ะ
top ของโลกนะครับ เป็น Meridian ตัวนี้เป็นวัตต์กำลังวัตต์ที่ 380 วัตต์นะครับ
ค่ะอุปกรณ์ต่างๆภายในรถคันนี้ก็คือพรีเมียมมากๆแล้วก็จัดเต็มแบบฟังก์ชันล้นๆเลยค่ะอยากทราบราคาแล้วว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่แจ้พอทราบไหมว่าถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยคันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
คันนี้มือหนึ่งนะครับ น่าจะอยู่ที่ 7 ล้านบวกขึ้นไปนะครับ
7 ล้านบวกๆเดี๋ยวไปดูกันว่า Bravoauto จะตั้งราคาเขาไว้อยู่ที่เท่าไหร่ไปกันเลยค่ะค่ะวันนี้พลอยใส่ก็ต้องขอขอบคุณพี่แจ้มากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่ให้เราวันนี้ค่ะยังไงก็อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ครับผม
Bravoauto ตั้งราคาอยู่ที่ 5,290,000 บาทเท่านั้นค่ะจัดไฟแนนซ์ได้แบบเต็ม 100% โดยที่คุณไม่ต้องดาวน์เลยค่ะรถของเราผ่านการตรวจสภาพมากถึง 165 จุดนะคะที่สำคัญเรามีการรับประกันคืนเงินให้ภายใน 10 วันค่ะรับประกันคุณภาพรถนานถึง 1 ปีเลยพร้อมบริการฉุกเฉินบนท้องถนนให้อีก 1 ปีมีบริการส่งมอบรถยนต์ถึงมือคุณฟรีทั่วประเทศไทยเลยค่ะใครที่สนใจอย่าช้ารีบติดต่อเข้ามาได้เลยเพราะคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ